การที่จะทําให้คนคนหนึ่งเนี่ยเสียดายคุณไปตลอดทั้งชีวิตคุณต้องทําให้สมองของเขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันเมื่อไรก็ตามครับที่เขารู้สึกว่าเราคือพวกเดียวกันเขาจะยังคงพูดคําหวานและการกระทําที่ดีแต่หากสมองของเขารู้สึกว่าเราเป็นพิษเป็นภัยต่อเขาเขาจะเริ่มใช้คําพูดลบๆกับเรามันจะมี3วิธีครับทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน1ครับเรียนแบบท่าทางสงครับ คือการเรียกชื่อของเขาคือเหมือนกับว่าบทสนทนาเนี่ยพยายามแอดชื่อของเขาลงไป3ครับคือการแสดงอาการหรือพฤติกรรมหยุดพูดในจังหวะที่สนใจเช่นเวลาคุยคุยกันเนี่ยเขาบอกเนี่ยเออวันนี้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยแล้วแส,แสดงอาการหยุดพูดยังไม่ได้ทานข้าวคุณรู้ไหมครับเวลาคุณทําแบบนี้มันทําให้อีกฝ่ายรู้สึกเลยครับว่าเราคือพวกเดียวกันเขาจะรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาเขาจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเจ็บแค้นแทนเขาเวลาที่เขาเจอปัญหาในชีวิตหลายๆอย่างเรื่องนี้ ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับคีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับ วันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาคุคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ40,000ื่นครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับ0ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมืพอคุณไม่เข้าใจจิตวทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนเนี่ยไปให้มือที่สหมดเลยครับ หเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจํานวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจบได้ว่าแฟนมีมือที่3ามันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทํางานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทร,บราคาเต็มเนี่ย8,900บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง1990บาทครับเฉพาะ5ท่านแรกที่สมัครครูคอมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า3 0 0พ 900บาทครับคือ10แอดจิตวิยาปันหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอกสเต็ปบายสเต็ปว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า3,900บาทครับอันนี้ ฟรีครับและไม่พอครับคูคอมแถมอ e ีบุ๊กหนึประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าจำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างคนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างมูลค่าอันนี้หนึ่ยเก้าบาทครับหเล่มครับโดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับเก้าบาทครับอันนี้ แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ c f ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะ5ท่านแรกนะครับ